สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะ ก็ เดี๋ยวนี้พาเพื่อนๆมาดูช่างทำงานเนี่ย เป็นข้างหน้าครับ ข้างหลังก็ ช่างก็ทำไปอีแตน6 ล้ออยู่อะเอ้ย4 ล้อดำอยู่เครื่องยนต์ ข้างหน้าช่างก็ขึ้น2 คันนะแล้วก็6 ล้อคันหนึ่งครับ เป็น6 ล้อโคกคอกสูงครับ คือไหวขนอ้อยขนอะไรไปเลยครับ ขนดินก็ได้ครับเพราะว่าเป็นดำ เดี๋ยวช่างสีจะเชื่อมเหล็กให้ดูครับ มาทางนี้ดีกว่า นี่ไงเป็นไงล่ะ ไม่ใช่ว่าจะทำสีเป็นอย่างเดียวครับเชื่อมก็เป็นนะ
แต่ว่า
อันนี้เป็นฝาข้าง6 ล้อครับนะ
เอาตายตายแล้วไง ระวัง ต้องเอาไปห้างก่อน ลงมาไม่ห้างก่อน
โอ้สูง60ฮะ
ต้อง
นี่ครับ60 เซนนะ ข้อไม่รู้สูงเท่าไหร่นะ เดี๋ยววัดดูเลยด้วยกัน โอ้190ฮะโอ้ สูงมากเลยเกือบ2 เมตรหนึ่ง190เลย 10กี่ตันเนาะ โอ้ข้างหน้าก็จะทำที่ วางของได้ครับ ไม่ได้ทำจงอางครับเนี่ยก็ไม่ได้ แต่ ทำออกแบบมาคือ คล้ายๆกับ ขนอ้อยครับ ขนอ้อยก็วางดำด้วยเลย นี่ฮะ หาตลับเม็ดบ่ เดินหาตลับเม็ด
ว่า
ไม่รู้นึกว่าเดินหาตลับเม็ด คันนี้ก็จะทำเป็นดำเนี่ยโฟร์วิวเหมือนกันนะ แต่เครื่องสี่ล้อฮะ ได้อะ โอ้ โหไม่เสื้อเลย แต่ไม่ก่อนนะ แต่มันได้ตำแหน่งกัน งวดท้ายนี่ฮะ ได้ตำแหน่งก็จะนำเลย เอาใส่ฉากดูสิ
เราบีบเข้าเลย
เอาช่างเอ็นนี้ไปไหนอ่ะ ช่างเอ็นนี้ไปไหน
ไปนครสวรรค์มั้ง
เอา ไปอีกแก นี่ฮะที่เมื่อวานที่ช่างสีเชื่อมเมื่อวานนี้ นี่ฮะ แถวเลยครับ ช่างสีนี่ไม่ธรรมดา ก็ หกล้อนี่ก็เหลือ ฝาข้างฝาท้ายแล้วก็บังโคลน ก็ทำสีแค่นั้นนะครับ ใกล้จะสำเร็จแล้ว
เรื่องสินพันสปอน
มาส่งอะไรอ่ะ มาส่งอะไร
เอาลอยมั้ง
เขาลอย ส่งเขาลอยเหรอ จะได้ถ่าย จะได้ท้าย
เอาลอย ไปละ
ด่วนเร็วดีรุ่งทิวาทรานสปอร์ต เราจะมาส่งเพลาลอยฮะ เดี๋ยวไปดูใช่ไหมว่าเพลาลอยไหม เอา เพลาลอยทำไมต้องแบกออกอ่ะทำไมมันไม่ลอยลงมา นี่มีมุก <laughs> มุกกากาก มาจากไหนเนาะขอนแก่นนะ ไปทะเบียนขอนแก่น57โอ้ภายใน1 วันครับทั่วอีสานเลย น่าจะเร็วจริงอ่ะ อ๋อ เปิดกรุ ไม่ชนเหลือตั้ง50 เซนชน อะไรเนี่ย เกียร์ มีเกียร์ด้วย เกียร์2 ตัว อุ้ย
เดี๋ยววัดได้
เดี๋ยวนี้หัก
ติดห่วงมากเลย
ไอ้แท็ก
หลายคนแรกแพ้ออก
เฮ้ย
เดี๋ยว คุกผมอีตา
มาทางนี้ตา
เย็นลงกัน
เฮ้ยมันลงเนอะ ครับ นาย
โยนแย่งเลยอ่ะ
วางไว้ตรงนั้นแหละ
มันเฮียแค่นึงวะ
อ๋อไอเกียร์บอแมนบอกเกียร์ โอ้ยบอแมนตัว ของไผ่วะ
เกียร์แบบนี้เคยใช้แล้ว
เกียร์สุดเลย
บ่มัก
เกียร์อะไร
ไม่รู้เหมือนกันครับ
โอ้มาด้า
ไม่ได้จ้ะ
นี่เลยล้าง ล้างมือว่างไปใส่มาล้างเลย
มีไงอยู่ โยมท้องเลย
เอาไปข้างหลังนั่นแหละ น่าจะเอามาใส่ไอ้ที่เอามาเปลี่ยนนั่นแหละ
นั่นแหละนั่นแหละ
ฝนตกอีกแล้วครับ โอเค เราลอยมาแล้วครับ เราลอยมาแล้วไม่รู้ใส่กันไหนครับ ก็นี่ งานตอนเริ่มเนี่ยเป็นอย่างนี้ ใส่พวกเสาพวกอะไรแบบนี้ให้เรียบร้อย ได้แบบนี้แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปมันจะเร็ว เร็วยิ่งขึ้นนิดนึง โอเคครับ ก็ ทีนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับสวัสดีครับ